การเทรดให้ประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนเนี่ยนะคะ ดูเหมือนจะเป็นเป้าหมายของหลาย ๆ คนเลย แต่ภาพที่เราเห็นกันบ่อย ๆ อาจจะเป็นเรื่องรวยเร็วซะมากกว่า วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันถึงแก่นความคิดสำคัญสำคัญค่ะ จากบทเรียนต่างๆ รวมถึงหนังสือ Robust Trading System ด้วย ว่าจริง ๆ แล้วเทรดเดอร์ที่เขาสำเร็จจริง ๆ เขามีหลักคิดยังไงกันแน่
ครับ เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือ เราจะมาสกัดเอาเฉพาะแก่นความคิดจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคซื้อๆขายๆแต่เป็นเรื่องของกรอบความคิดที่จะทำให้การเทรดมันมั่นคงในระยะยาวได้จริง ๆ ครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเริ่มที่ฐานคิดกันก่อนเลยไหมคะ อะไรคือปรัชญาพื้นฐานที่ต้องมีก่อนเลย เหมือนที่ Bravo Trade Academy เขาบอกไว้ว่าทางนี้มันก็ไม่ได้ง่ายๆ เนาะ
ใช่ครับ ประเด็นนั้นสำคัญมากเลยคือหนังสือ Robust Trading System เนี่ยเขาเน้นปรัชญาหลักอยู่ 3 ข้อครับ ที่จะช่วยเปลี่ยนมุมมองเราเลยนะ จากแค่การเก็งกำไรมาเป็นการสร้างธุรกิจเทรดจริง ๆ ข้อแรกคือต้องรักษาเงินต้นกับกำไรที่มีอยู่ให้ได้ก่อน
อืมสำคัญสุดเลยนะคะข้อนี้
ใช่ครับ เป็นด่านแรกเลย 2 คือสร้างกระแสเงินสดหรือกำไรที่มันสม่ำเสมอครับ เน้นคุณภาพไม่ใช่แบบนานๆได้ทีไปได้เยอะๆ ไม่ใช่แบบนั้น
อ๋อ คือเน้นความต่อเนื่อง
ครับผม และ 3 ก็คือทำสองข้อแรกซ้ำๆให้ได้ตลอดไป เนี่ยแหละครับที่มันแยกมืออาชีพออกจากการพนัน คือการมองระยะยาว บริหารความเสี่ยง สร้างผลตอบแทนที่มันคาดการณ์ได้หน่อย
การมองเป็นธุรกิจระยะยาวแบบนี้ ฟังแล้ว mindset หรือกรอบความคิดนี่น่าจะสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ในข้อมูลจาก Bravo เขาก็พูดถึง five mindset ที่จำเป็น มีอะไรที่แบบเด่น ๆ บ้างไหมคะ
มีหลายอย่างน่าสนใจเลยครับ อย่างแรกเลยคือ ต้องมีเป้าหมายที่มันชัดเจนมากๆ แบบ เห็นภาพในหัวเลยว่าจะไปถึงไหนด้วยการเทรด
ค่ะ
เราก็ต้องพัฒนากลยุทธ์ของตัวเอง อันนี้สำคัญ คือต้องไปลองเอง ทดสอบเองในบัญชี demo เรียนรู้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกจุดที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ เขาบอกให้โฟกัสที่การแข่งกับตัวเองครับ ไม่ใช่ไปแข่งกับตลาดหรือแข่งกับคนอื่น คือต้องเอาชนะความโลภ ความกลัว วินัยของตัวเราเองให้ได้ นี่แหละคือชัยชนะจริง
การเอาชนะความกลัว มีวินัย โห อันนี้มันเชื่อมกับการจัดการความเสี่ยงโดยตรงเลยนะคะ ซึ่งเหมือนทุกแหล่งข้อมูลจะย้ำเรื่องนี้มาก ๆ ทำไมมันถือเป็นหัวใจหลักขนาดนั้นคะ อย่าง Pepperstone เขาบอกว่า 40%ของเทรดเดอร์หน้าใหม่เนี่ย เลือกเทรดในเดือนแรกเลยเพราะขาดทุน
ๆ ใช่ครับ เพราะมันคือกรอบป้องกันจริง ๆ ครับ ที่จะทำให้เราไม่หายไปจากตลาด คือรอดได้ในระยะยาวนะครับ ขนาดคนเก่งมาก ๆ อย่างเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับ ยังเคยพลาดหนัก ๆ เลยกับ South Sea Bubble
อ๋อ มีกรณีนั้นด้วยเหรอคะ
ครับ เพราะประมาทเรื่องพลังของตลาดกับอารมณ์ตัวเองไปหน่อย ทีนี้การจัดการความเสี่ยงที่มันเป็นรูปธรรมจับต้องได้เลยก็คือ ต้องใช้ stop loss ทุกครั้ง อันนี้ uhas.com เขาก็ย้ำตลอด
ค่ะ ต้องมีเสมอ
ครับผม ต้องมีจุด take profit ด้วย แล้วก็กำหนดขนาดสัญญาหรือ position size ให้มันพอดีพอดีกับเงินทุน อย่างกฎ 1-2%ที่ Pepperstone เขาแนะนำ
อืม อืม
แล้วก็ต้องเข้าใจเรื่อง leverage กับ margin ให้ดีมาก ๆ ด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งเป้า risk reward ratio หรือ RR ที่มันคุ้มค่าหน่อย เช่น 1 ต่อ 2 หรือ 1 ต่อ 3 ขึ้นไป
ค่ะ
การคิดเผื่อเรื่องความผิดพลาดไว้ล่วงหน้า หรือที่เรียกว่า pre-mortem เนี่ย ก็ช่วยลดความเครียดได้เยอะเหมือนกันครับ
พอเรามี mindset ที่เน้นอยู่รอดแล้ว มีเครื่องมือจัดการความเสี่ยงแล้ว คำถามต่อมาคือ แล้วจะทำกำไรให้มันสม่ำเสมอได้ยังไง อันนี้ก็น่าจะมาถึงชื่อหนังสือพอดีเลยนะคะ Robust Trading System การมีระบบที่แข็งแกร่งเนี่ย มันเกี่ยวกับความคิดที่เราคุยกันมายังไงบ้างคะ เหมือนรีวิวจากช่องไซโยเขาก็บอกว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เน้นสอนสร้างระบบ แต่เน้น mindset เกี่ยวกับการมีระบบมากกว่า
ใช่เลยครับ ตรงนี้เป็นจุดเชื่อมที่สำคัญมาก ๆ คือการมีระบบเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคอย่างเดียว แต่มันคือการคิดอย่างเป็นระบบครับ ระบบเทรดที่ดีเนี่ย มันจะช่วยกำหนดกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน ลดการใช้อารมณ์ตัดสินใจลงไปได้เยอะ
อ๋อ ลดการเดา ลดความรู้สึกส่วนตัว
ไปเรื่อย
อืม เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ
ๆ ครับผม ซึ่งมันจะนำไปสู่ความสม่ำเสมอ แม้ว่าบางทีมันอาจจะดูโตช้าๆหน่อย เหมือนที่เขาเรียกว่าเทรดเดอร์สายเต่านะครับ แต่มันคือความยั่งยืนที่เราอยากได้ ลองไปดูแนวคิดของพวกตำนานอย่างเอ็ดซีโคตาก็ได้ครับ เขาเป็นตัวพ่อเรื่องการเทรดโดยระบบเลย
ฟังดูแล้วการเทรดให้ยั่งยืนนี่มันไม่ใช่แค่ตั้งระบบเสร็จแล้วก็จบเลยนะคะ ต้องมีการเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลย
แน่นอนครับ มันไม่มีวันจบจริง ๆ ต้องเรียนรู้ตลอดทั้งจากตอนที่ทำได้ดี และโดยเฉพาะจากตอนที่พลาด เหมือนหลักการของเรดาริโอเลยครับ การติดตามข่าวสารก็ยังจำเป็นนะ เพื่อให้เข้าใจภาพรวม แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ คือการกลับมาดูผลงานตัวเองสม่ำเสมอ ปรับปรุงระบบ และก็ฝึกจัดการอารมณ์ตัวเองไปด้วย
ค่ะ
ความถ่อมตัวนี่ก็สำคัญนะครับ อย่างบทเรียนจากนิวตันที่เล่าไป คือต่อให้เก่งแค่ไหน ถ้าประมาทเรื่องความเสี่ยง เรื่องจิตวิทยาก็พลาดได้เหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปเป็นแก่นสำคัญที่แบบต้องจำให้ขึ้นใจเลยสำหรับการเทรดอย่างยั่งยืน จะมีอะไรบ้างคะ
ผมว่าน่าจะสรุปได้เป็น 4 เสาหลักสำคัญสำคัญนะครับ 1 คือ mindset ที่ถูกต้องเนี่ยต้องมาก่อนเสมอ วินัย ความอดทน ต้องโฟกัสที่การอยู่รอดกับความสม่ำเสมอ มากกว่าจะพยายามรวยเร็วๆ
ค่ะ
2 คือการจัดการความเสี่ยงที่มันเข้มงวดจริง ๆทำได้จริง อันนี้ขาดไม่ได้เด็ดขาดเลย พวก stop loss position size RR ที่เหมาะสม
อืม
3 คือ พัฒนาแล้วก็ยึดมั่นในระบบเทรดของเราที่ผ่านการทดสอบมาแล้ว เพื่อลดเรื่องอารมณ์ แล้วก็สร้างความแน่นอนในการเทรด
ค่ะ
และ 4 สุดท้าย คือต้องเรียนรู้ปรับตัวพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ ไม่มีหยุด นี่แหละกุญแจสู่ความสำเร็จระยะยาวจริง
เป็นมุมมองที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะ แล้วก็น่าจะช่วยให้หลาย ๆ คนที่กำลังเดินทางสายนี้อยู่ปรับโฟกัสได้ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
ๆ จริงอย่างยิ่งครับ ผมขอทิ้งท้ายด้วยมุมมองที่น่าสนใจจากทิปสุดท้ายท้ายใน Robust Trading System หน่อยนะครับ เขาพูดถึงเรื่อง Happy Money หรือเงินที่มีความสุข
Happy Money ยังไงคะ
ครับ คือนอกจากผลกำไรที่เป็นตัวเงินแล้วเนี่ย เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าการเทรดของเรามันไม่ได้แค่สร้างเงิน แต่ยังส่งผลดีต่อความเป็นอยู่โดยรวม ความสุข ความสงบในใจของเราด้วย หน้าตาของความสำเร็จในการเทรดที่มันรอบด้านจริง ๆ เนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อมากๆ